เกมเปิดแล้วครับ เกมเปิดนี่มันเกมเปิดแล้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ย ผมยังไม่กดดีกว่า ผมหาข้อมูลมาก่อน เพื่อนครับเกมเปิดแล้ว มันแจกอะไรใหม่ไม่รู้เนี่ย ไม่เห็นวันนี้ไม่เห็นมีตัวใหม่เลยครับ ใส่ตัวเยอะจัด ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาเปิดเรา อันนี้ตัวเดิมครับเพื่อน มันแจกใครมาวะเนี่ย อ๋อ เราไม่เคยได้ใครเลย ดู ไม่เคยเลย คุณมิ เราก็ไปดูตรง mission mission ครับ mission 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 ยังเป็นเหมือนเดิมครับ แต่เพื่อนๆใครทำไม่เสร็จครับ อันนี้น่าจะเป็นการยิงครับ สิบห้าลูกยี่สิบลูก นี่ครับที่ผมคิดนะ นี่ครับอีเวนต์แจกมีอีกเพียบเลยครับนี่เห็นไหมครับ ใครเล่นไม่เสร็จอย่าลืมไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวเสียสิทธิประโยชน์นะครับ มีโค้ดใหม่แน่เลยนะ ผมก็มีข่าวอัปเดตเท่านี้นะครับเพื่อนๆ อ๋ออย่าบอกนะซื้อนี้ด้วย ด้วยมันใช้ใช้เหรียญ ใช้เหรียญในเกมซื้อไอเทม โอ้ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย นี่ครับตอนนี้ ใครที่มีเงินจีเยอะครับ มีนักเตะมาใหม่ครับ ก็มีวันนี้ครับ วันนี้ไม่มีอะไรอัปเดตครับ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยคืออะไรครับ เดี๋ยวมาอธิบายคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามครับนะครับ